สวัสดีครับผมวันนี้มา ดูไดชาร์จกัน ไดชาร์จตัวนี้เป็นของไดชาร์จฮีโร่นะครับผมเอามาแปลงใส่ รถตักล้อยาง อาการของคันนี้ก็คือไดไม่ชาร์จนะครับ ถามว่าทำไมไม่ชาร์จมันก็ต้องมีอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งเสียนะครับ ตัวนี้ เช็คแล้ว ไดโอดเสียตัวนี้จะไม่มีถ่านนะครับ ตูดข้างหลังจะเป็นแบบนี้สามขาแบบนี้นะครับ จะมีสามขาแบบนี้ นี่คือหลักแบต นะครับ ตัวนี้คือสายลอดนะครับ คิดง่ายๆก็คือ ดีบวกนะครับตัวนี้ จะเป็น D บวก D บวกก็คือสายลอด อันนี้นะครับ ขั้ว L นะครับสายหลักที่จริงจะเป็นหลัก L หลักแบตจะเป็นตัวนี้ น็อตเบอร์ 10ตัวนี้เป็นแบตเข้า อันนี้ก็จะเห็น B บวกตัว B บวกตัวนี้ก็คือ จะเป็นตัวที่พ่วงต่ออีกตัวออกไปใช้ ก็เหมือนไฟผ่านนะครับ เนี่ย E ตัวนี้ก็คือสายกาวนะครับตัวนี้ลง ก็ตัวนี้จะลงโครงตัวนี้ จะเป็นสายกาวนะครับตัว E เนี่ย ก็คือสายกาว ตัวนี้ อันนี้คัดเอาท์ รุ่นนี้ยังไม่มีฐานนะครับจะเป็นสนามแม่เหล็กคล้ายๆกับฟินคอย หน้าคาร์ดคอม แต่เป็นตัวเล็กกว่าอยู่ตรงจุดนี้ นี่นะครับตัวนี้ไดโอดระเบิดเม็ดหนึ่ง ตามที่ชี้นะครับตัวนี้คือไดโอดนะ ไดโอดตัวนี้ใช้ได้ ไดโอดตัวนี้ระเบิดนะครับ ตัวนี้ระเบิดนะ เป็นสองซีกนี้นะครับ ตัวนี้จะระเบิด นี่นะครับ แล้วก็จะมาตัวนี้ตัวนึงวัดค่ายัง 115 โอห์มอยู่ เคสตัวนี้แหละครับ มันถ้าพูดง่ายๆก็คือ ตัวแปลงกระแส พอมานั่นปุ๊บ ไดโอดขาดไดโอดระเบิดก็คือไม่ชาร์จนะครับ ไฟ เวลาสตาร์ทแล้วสายพานปั่นไดชาร์จ แล้วไฟจะลดลงตัวนี้ไฟจะลดลง เพราะว่าไฟมันจะเอาไปใช้อย่างอื่น จริงๆไดพวกนี้มันจะชาร์จอยู่ที่27-28 โวลต์นะครับ ตัวนี้จะชาร์จอยู่ 28.4 โวลต์ ตัวนี้นะครับ แต่ถ้ามันชาร์จถึง 29 ก็คือแบตเราเริ่มจะเสื่อม แบตเราเริ่มจะเสียนะครับ แต่ถ้าชาร์จ 30 บวกปุ๊บ <laughs> ได overcharge ครับไดช็อตรอบชาร์จเกิน
ปิดแล้วก่อนปิดแล้วก่อน
ก็จะประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ
ปิดแล้วก่อน